ทันใดนั้นป่าก็เปิดออกเป็นลานเล็กๆแสงสว่างจ้าสาดลงมาจากเบื้องบนราวกับธรรมชาติกำลังชี้ทางตรงกลางลานมีศาลไม้เก่าแก่มีมอสคลุมทั่วทั้งหลังคา และเสาระฆังทองแดงเก่าแขวนอยู่หลายใบไหวเบาๆแม้ไม่มีลม อรุณหยุดยืนมองศาลด้วยสายตาที่ผสมระหว่างความกลัว และความสงสัยเขารู้ทันทีว่าเสียงระฆังไม่ได้บังเอิญดังและศาลนี้อาจจะรอเขามานานแล้ว เสียงระฆังดังขึ้นกลางป่าที่ไร้ผู้คนอรุณหยุดก้าวอย่างทันทีหัวใจเต้นแรงราวกับมีใครลูบคลำข้างในอกเสียงนั้นไม่ดังเหมือนโลหะชนแต่ราวกับเรียกชื่อเขาโดยเฉพาะ หมอกยามเช้าลอยต่ำลำแสงทองสาดลงมาเป็นลำลำฝุ่นละออง และเกสรลอยในอากาศอรุณเดินช้าๆดวงตากวาดดูทุกทิศทางใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความกังวลและความเศร้า ความทรงจำเก่าที่เขาพยายามฝังไว้เริ่มคืบคลานขึ้นเขาไม่ใช่คนที่เข้าป่าเพื่อผจญภัยแต่เพื่อหลบหนีอดีตเสียงระฆังแผ่วๆกลับทำให้ทุกสิ่งที่เขาหลีกหนีปรากฏชัดขึ้น อรุณค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ศาลแต่ทุกย่างก้าวราวกับโลกหยุดหมุนรากไม้พันกันเหมือนพยายามดึงเขากลับเสียงระฆังยังคงดังสม่ำเสมอเบา แต่หนักแน่นจังหวะนั้นทำให้เขานึกถึงวันที่เขาสูญเสียทุกสิ่งอุบัติเหตุรถพังน้ำท่วมเสียงร้องภาพอดีตปรากฏในหัวเขาแต่ไม่ใช่เพียงภาพความทุกข์หากยังเป็นภาพของคนที่เขาช่วยไว้จากเหตุการณ์นั้น อรุณยืนอยู่ตรงหน้าศาลหัวใจเต้นแรงทุกลมหายใจเหมือนหนักอึ้งกว่าที่เคยเป็นเสียงระฆังทุกใบยังคงแผ่วเบาสม่ำเสมอ แต่ไม่เร่งเร้าเขาก้าวเข้าไปใกล้พยายามเข้าใจว่าศาลนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใคร ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลังเขาหันกลับไปช้าๆกลัวว่า จะเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นแต่สิ่งที่ปรากฏกลับเป็นพระภิกษุผู้สูงอายุในผ้าจีวรสีหม่นใบหน้าของท่านสงบดวงตานิ่งลึกราวกับรู้จักเขามานานหลายชาติ อรุณไม่ตอบคำถามเขาแค่ก้มศีรษะน้ำตาเริ่มไหล โดยไม่ตั้งใจเสียงระฆังเริ่มดังพร้อมกันทุกใบราวกับกำลังฟังเขาสารภาพบาปที่ไม่เคยพูดออกมาดังๆมาก่อน เสียงระฆังไม่ได้เรียกทุกคนพระกล่าวเสียงเบาแต่อรุณได้ยินชัด มันจะดังเฉพาะกับคนที่ยังมีบางอย่างติดค้างอยู่ คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในอกอรุณ โดยไม่ต้องเอ่ยถึงชื่ออดีตหรือบาดแผลใดๆพระภิกษุยื่นมือไปแตะระฆังใบหนึ่งเสียงดังแผ่วเบา แต่ชัดเจนทำให้ความทรงจำเก่าที่เขาพยายามฝังไว้เริ่มแตกออกเหมือนเขื่อนร้าวเขาเห็นภาพความสูญเสียและความผิดพลาดในอดีตทั้งหมด แต่ภาพนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความทุกข์เพียงอย่างเดียว เขาเห็นผู้คนที่รอดชีวิตเพราะเขาเห็นเหตุการณ์นั้น และช่วยไว้แม้ตัวเองจะบาดเจ็บล้มเหลวหรือเสียใจแต่ชีวิตคนอื่นยังคงดำเนินต่อได้เพราะเขา น้ำตาอรุณไหลรินเขาเข้าใจว่ากรรมไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษหากแต่เพื่อให้เรียนรู้เสียงระฆังไม่ได้ดังเพื่อซ้ำเติมอดีตแต่เพื่อให้เขาเริ่มเดินต่อไปบนทางที่ถูกต้อง อรุณคุกเข่าลงต่อหน้าศาลก้มศีรษะต่ำเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเขาไม่ขอให้เสียงระฆังเงียบแต่ขอให้หัวใจเบาพอจะเดินต่อไป เสียงระฆังทุกใบดังขึ้นพร้อมกันครั้งสุดท้ายแสงแดดสาดลงมาเต็มลานราวกับธรรมชาติ และป่าให้พรเขารู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อนในหัวใจ เมื่อเสียงสุดท้ายจางหายศาลไม้เก่าเริ่มกลืนไปกับป่าเหลือเพียงลานว่างแสงแดดยามสาย และอรุณที่ลุกขึ้นยืนรู้สึกเบาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่วันที่เขาโทษตัวเอง อรุณลุกขึ้นจากลานศาลจิตใจเบา และสงบกว่าที่เคยเป็นเขามองไปรอบๆป่ามันยังคงหนาทึบและลึกลับเหมือนเดิมแต่สำหรับเขามันไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไปทุกสิ่งราวกับมีชีวิตชีวาและความหมายใหม่ เขาหยุดที่ลำธารเล็กน้ำใสไหลผ่านก้อนหินเก่าแสงแดดสะท้อนลงบนผิวน้ำเป็นประกายอรุณก้มลงลูบน้ำเบาๆมันเย็น และชัดเจนเหมือนเป็นสัญญาณว่าเขาพร้อมจะล้างอดีตและเริ่มชีวิตใหม่ ทุกก้าวที่เขาเดินลมหายใจเริ่มสอดคล้องกับธรรมชาติอรุณรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนในร่างกายเสียงนกร้องแมลงก้องความชื้นของใบไม้ทุกอย่างราวกับเป็นเสียงของชีวิตที่สอนเขาให้เดินต่อไป ภาพอดีตยังคงปรากฏในหัวบ้างแต่ไม่ทำให้เขาท้อเขาเริ่มพูดกับตัวเองว่า ฉันให้อภัยตัวเองแล้ว เสียงในใจสงบลงเสียงระฆังในหัวใจของเขาเงียบไปแต่ความรู้สึกของการปล่อยวางชัดเจน เขาเดินต่อไปลึกเข้าไปในป่าแต่คราวนี้ทุกก้าวเต็มไปด้วยความตั้งใจไม่ใช่การหนีจากอดีต แต่เป็นการเดินสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายเขาเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัว ดอกไม้ป่าที่เบ่งบานใบไม้ที่ส่องแสง ระหว่างทางเขาพบสัตว์ป่าที่สงบและเป็นมิตรลิงตัวเล็กๆกระโดดข้ามกิ่งไม้กวางตัวหนึ่งเงยหน้ามองเขา และเดินผ่านไปอรุณหัวเราะเบาๆรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับทุกชีวิตรอบตัว เวลาในป่าผ่านไปเหมือนไม่มีเวลาเขาสังเกตว่า เขาไม่เคยรู้สึกสงบ และมีชีวิตอยู่จริงเท่านี้มาก่อนทุกความทรงจำที่เคยเจ็บปวดกลับกลายเป็นบทเรียนที่มีค่าทุกก้าวที่เขาเดินคือการชดใช้และเรียนรู้ อรุณนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ลมพัดใบไม้ไหวเสียงนกร้องกลายเป็นเพลงเบาๆในใจเขาเขาเริ่มเขียนในสมุดเล่มเก่าบันทึกเรื่องราวความรู้สึกบาปความทุกข์ และการให้อภัยตัวเองความรู้สึกโล่งใจเริ่มเข้ามาแทนที่ความหนักอึ้ง ในค่ำคืนหนึ่งเขานั่งริมไฟเล็กๆมองดาวที่พร่างพราวบนท้องฟ้ารู้สึกถึงความเป็นอิสระอย่างแท้จริงเขายิ้มให้กับตัวเอง และอดีตที่เคยโทษตัวเองเสียงระฆังในหัวใจเงียบสนิทแต่ความสงบเต็มเปี่ยม เมื่อรุ่งอรุณมาถึงเขาลุกขึ้นเดินออกจากป่าอย่างสงบความกลัว และความเศร้าได้ถูกปล่อยวางเขาพร้อมเผชิญชีวิตใหม่รู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผล และเขาพร้อมที่จะทำให้ชีวิตนี้มีคุณค่าและเต็มไปด้วยความหมาย อรุณออกจากป่าในเช้าวันหนึ่งเขาหยุดมองลำแสงทองที่สาดผ่านต้นไม้เขารู้สึกถึงความสงบ และความมั่นคงในใจทุกก้าวที่ออกมาจากป่าคือการก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมาย อรุณเริ่มช่วยเหลือผู้คนที่เคยประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นเด็กที่หลงทางคนแก่ที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือผู้คนที่สูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตเขาไม่เพียงทำเพราะความรับผิดชอบแต่เพราะหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเมตตา เมื่อเขากลับถึงหมู่บ้านทุกคนสังเกตความเปลี่ยนแปลงของเขารอยยิ้มที่จริงใจน้ำเสียงที่สงบ และความอดทนที่เพิ่มขึ้นทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความแตกต่างแม้เพื่อนเก่า และคนรู้จักจะสงสัยแต่เขาไม่รีบอธิบาย ทุกการกระทำของเขาเหมือนเป็นการชดใช้กรรมเก่าแต่คราวนี้ไม่ใช่ด้วยความรู้สึกผิดแต่ด้วยความเต็มใจ และความรักเขาเริ่มเขียนบันทึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในป่า และสิ่งที่เขาเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตความสูญเสียและความให้อภัย อรุณเริ่มทำงานร่วมกับชุมชนเพื่อฟื้นฟูวัดเก่า และศาลที่ทรุดโทรมพื้นที่เหล่านั้นกลายเป็นจุดรวมจิตวิญญาณของคนในหมู่บ้านช่วยให้ผู้คนได้เรียนรู้ความสงบ และรู้จักการให้อภัยตัวเองเช่นเดียวกับเขา เสียงระฆังที่เคยหลอกหลอนเขากลายเป็นเสียงในใจที่เตือนให้เขารู้จักชีวิตมากขึ้นมันไม่ดังเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่เขารู้สึกสับสน หรือท้อความสงบและความเข้าใจกลับเข้ามาแทนที่ คืนหนึ่งอรุณนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ฟังเสียงลมพัด และนกร้องเขาสังเกตตัวเองว่าหัวใจสงบเป็นครั้งแรกเขายิ้มให้กับตัวเอง และอดีตที่เคยทำให้เขาทุกข์รู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีคุณค่าและสอนบทเรียน ทุกเช้าเขาเดินไปช่วยคนที่ต้องการและทุกเย็นเขาใช้เวลาเงียบๆกับธรรมชาติบางครั้งเขาได้ยินเสียงระฆังแผ่วๆจากป่า หรือจิตใจของเขามันไม่ทำให้กลัวอีกต่อไปแต่เป็นการเตือนให้เขารู้จักชีวิตและความรักที่แท้จริง เวลาผ่านไปอรุณกลายเป็นผู้ให้คำปรึกษา และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบตัวทุกการกระทำมีความหมาย และทุกความสงบภายในจิตใจของเขากลายเป็นแบบอย่างสำหรับผู้อื่น อรุณตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่ พร้อมความสงบที่แตกต่างจากทุกวันที่ผ่านมาแสงแดดสาดผ่านหน้าต่างบ้านไม้เล็กๆที่เขาอาศัยอยู่กลิ่นดิน และต้นไม้ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเบาและอิสรภาพ อรุณหยุดอยู่บนเนินสูงมองหมู่บ้าน และป่าเบื้องหน้าเขารู้สึกถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายความทุกข์ที่เคยติดค้างถูกเปลี่ยนเป็นบทเรียนทุกเสียงระฆังในใจไม่ใช่การเตือนให้กลัวแต่เป็นเพลงแห่งการให้อภัยและความหวัง เขาเดินออกไปยังทุ่งนาข้างบ้านเหลือบมองเด็กๆเล่นอยู่กับสัตว์เลี้ยง และผู้คนที่เริ่มทำกิจวัตรประจำวันทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่สำหรับเขาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อมโยงกับหัวใจของตนเอง อรุณเริ่มเขียนหนังสือบันทึกประสบการณ์ของเขาเรื่องราวของเสียงระฆังในป่า ศาลโบราณ การชดใช้กรรม และการให้อภัยตัวเองเขาเขียนด้วยความตั้งใจให้ผู้อื่นเรียนรู้ และได้รับแรงบันดาลใจ เสียงระฆังจากศาลในป่าที่เคยหลอกหลอนเขาแผ่วเบาในความทรงจำคราวนี้มันไม่ทำให้ใจเขาตกใจอีกต่อไปแต่เป็นเหมือนเสียงเตือนว่า เขาได้ผ่านบทเรียน และพร้อมจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เขายังช่วยชาวบ้านในการฟื้นฟูพื้นที่ศาลและวัดเก่าบริเวณนั้นกลายเป็นจุดรวมจิตวิญญาณของชุมชนคนที่มาฝึกสมาธิ และเรียนรู้ชีวิตจากบทเรียนของเขาเริ่มรู้สึกสงบและเข้าใจตัวเองมากขึ้น อรุณยังคงเดินทางเข้าไปในป่าบ้างเป็นครั้งคราวแต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อหนีอดีตหากเป็นเพื่อสังเกตชีวิตเรียนรู้ธรรมชาติ และฟังเสียงของตัวเองเขารู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเพราะมันทำให้เขาเป็นคนที่พร้อมจะให้อภัยและรักตัวเอง ค่ำคืนหนึ่งเขานั่งใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวรู้สึกถึงความสงบ และความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลทุกความทุกข์ในอดีตถูกแปรเปลี่ยน เป็นบทเรียนทุกเสียงระฆังในใจไม่ใช่การเตือนให้กลัวแต่เป็นบทเพลงแห่งความรักและความหวัง อรุณหันกลับมามองหมู่บ้านเห็นชีวิตที่เติบโตเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความสุขเขารู้ว่าตัวเองไม่เพียงชดใช้กรรมแต่ยังเปลี่ยนชีวิตของคนรอบข้างด้วยความสงบนี้คือของขวัญจากการให้อภัยตัวเอง เขาเดินเข้าไปในหมู่บ้านพร้อมรอยยิ้มมั่นใจว่าทุกวันคือบทเรียนใหม่ทุกความผิดพลาดในอดีตเป็นเพียงก้าวหนึ่งบนเส้นทางแห่งการเติบโตทุกเสียงระฆังในหัวใจสอนให้เขาไม่ลืมความสงบและความรักที่แท้จริง ในที่สุดอรุณหยุดยืนตรงกลางหมู่บ้านมองไปรอบๆทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนอกจากใช้ชีวิตอย่างเต็มที่รู้สึกขอบคุณทุกบทเรียน และพร้อมที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเดินทางสู่ความสงบเช่นเดียวกับเขา อรุณตื่นขึ้นพร้อมความสงบเต็มหัวใจแสงอรุณสาดลงบนหมู่บ้านเหมือนกำลังยืนยันว่า เขาได้ผ่านบทเรียนชีวิตแล้วเขาไม่รีบทำอะไรแต่เดินไปที่ริมป่าเพื่อมองศาลที่เคยปรากฏในความทรงจำ ถึงแม้ศาลไม้เก่าได้หายไปแต่เขาสัมผัสถึงความสงบ และพลังของมันในใจเสียงระฆังที่เคยดังอย่างลึกลับในป่าแผ่วเบาอยู่ในจิตใจเขาราวกับยืนยันว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อสอนให้เขาให้อภัยตัวเอง อรุณหันกลับไปยังหมู่บ้านเดินไปทักทายเพื่อนบ้าน และเด็กๆด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นทุกคนสัมผัสได้ถึงความสงบ และความมั่นคงในตัวเขาราวกับชีวิตเขา และชุมชนสอดคล้องกันอย่างสมดุล เขาเริ่มสร้างกิจกรรมเพื่อสอนเด็กๆเกี่ยวกับความเมตตาความเข้าใจ และการให้อภัยตัวเองเขาเล่าเรื่องป่าที่เต็มไปด้วยเสียงระฆัง และสารลึกลับให้ทุกคนเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของความผิดพลาด แต่เป็นการเรียนรู้ ทุกเย็นเขานั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ฟังเสียงลม และธรรมชาติสังเกตชีวิตรอบตัว และบันทึกเรื่องราวใหม่ๆ เขาเรียนรู้ว่าการให้อภัยตัวเองคือกุญแจสำคัญของชีวิตความสงบไม่ได้มาเพราะหนีอดีต แต่เพราะยอมรับมัน เวลาในหมู่บ้านผ่านไปความเปลี่ยนแปลงของอรุณทำให้ผู้คนรอบตัวเรียนรู้ ที่จะให้อภัยและรักตัวเองเช่นกันชุมชนเริ่มเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มจากหัวใจไม่ใช่จากสิ่งภายนอก อรุณได้ยินเสียงระฆังในหัวใจอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เสียงเตือน หรือความทรงจำที่เจ็บปวด แต่เป็นเสียงแห่งความสงบความหวัง และการเตือนให้เขาดำเนินชีวิตด้วยความรักและความเข้าใจต่อผู้อื่น ในที่สุดอรุณหยุดยืนบนเนินสูงมองป่าที่เคยเต็มไปด้วยความลึกลับเขาไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไปทุกความทุกความผิดพลาด และการสูญเสียถูกเปลี่ยนเป็นบทเรียน และแรงผลักดันให้เขาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เขาหันกลับไปมองหมู่บ้านด้วยรอยยิ้มที่สงบ และมั่นคงรู้สึกว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อสอนบทเรียนอันล้ำค่าการชดใช้กรรมไม่ใช่เรื่องการลงโทษ แต่คือการเรียนรู้การให้อภัยตัวเองทำให้เขาอิสระ และพร้อมที่จะนำชีวิตไปสู่ความหมายที่แท้จริง เสียงระฆังในความทรงจำของเขาเงียบสนิท แต่หัวใจของอรุณเต็มไปด้วยบทเพลงแห่งความรักการให้อภัย และความหวังเขาเดินลงจากเนินสูงด้วยรอยยิ้ม และความสงบพร้อมใช้ชีวิตเต็มที่ และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบตัว อรุณยืนบนเนินสูงมองหมู่บ้าน และป่าที่แผ่ไพศาลแสงทองสาดเต็มหัวใจเขายิ้มรู้แล้วว่าอดีตไม่ใช่โซ่ตรวนแต่คือบทเรียนที่ทำให้หัวใจเบา และพร้อมใช้ชีวิตอย่างเต็มที่